เอาละครับช่วงนี้พาไปในตลาดอุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับในพื้นที่ภาคใต้นะครับที่โตอย่างต่อเนื่องเลยอย่างการจัดงานแสดงและจำหน่ายสินค้าอัญมณีและเครื่องประดับแห่งทองทะเลใต้ตั้งเป้าว่ามีเงินสะพัดกว่า
อืม ค่ะ
ยี่สิบ ล้านบาทนะครับติดตามกันได้ในช่วงสร้างไทยไปด้วยกันครับ
สำนักงานพาณิชย์จังหวัดภูเก็ต ยกทัพแพรพรรณและอัญมณีจากภาคใต้กว่า ห้าสิบ คูหามาไว้ในงาน Pearl Southern Jewelry Fair สองพันยี่สิบสาม โดยงานจัดถึง ห้า วันที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลภูเก็ตฟอเรสตา ภายในงานมีการแสดงแฟชั่นโชว์ เครื่องประดับและเสื้อผ้าจากแบรนด์ดังของจังหวัดภูเก็ต เช่น เครื่องประดับมุกจากแบรนด์อมร และเสื้อผ้าจากแบรนด์ยาหยี พร้อมทั้งให้ผู้ประกอบการได้เจรจาจับคู่ธุรกิจเป็นการเพิ่มช่องทางและสร้างโอกาสทางการตลาดให้กับสินค้าเครื่องแต่งกายและเครื่องประดับภาคใต้ พร้อมสนับสนุนการสร้างรายได้ให้กับกลุ่มจังหวัดภาคใต้ และกระตุ้นเศรษฐกิจในภูมิภาค อีกทั้งยังเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน ยกระดับรายได้ของผู้ประกอบการสินค้าเครื่องแต่งกายและเครื่องประดับภาคใต้ และตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่างานนี้จะมีเงินสะพัดไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ล้านบาท
ผู้ประกอบการทั้งหมดที่มาในวันนี้ ไม่ว่าเจ้าใหญ่เจ้าเล็ก หรือว่าเจ้าขนาดกลางก็แล้วแต่ผมมองเป็นคู่ค้า ผมเองเนี่ยอยู่ที่กระบี่เนี่ยผมเองก็เป็นเจ้าต้นๆของกระบี่ แต่ผมเองไม่ได้มองผู้ประกอบการเป็นคู่แข่ง หรือว่ายังไงเรามองเป็นคู่ค้า ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะเราได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้หรือพัฒนาสินค้าด้วยกัน ไม่ว่าเรามาเห็นต้นแบบคุณอมรหรือว่าหลาย ๆ เจ้าของภูเก็ตเพลินหรือว่าของเจ้าอื่นเนี่ยเราก็ได้เอามาพัฒนาสินค้าเราเราพยายามดีไซน์ให้มันหลากหลาย เพื่อตอบโจทย์กลุ่มคนทุกระดับ ไม่ว่าคนที่มีงบประมาณน้อย หรือคนที่มีงบประมาณเยอะ คนที่พร้อมที่จะซื้อในราคาสูง คนที่พร้อมซื้อในราคาที่ไม่สูงมาก และเราก็พยายามดีไซน์ความตามความต้องการที่ลูกค้าต้องการเพื่อให้เราขายได้
เครื่องถมจังหวัดนครศรีธรรมราช คนทั่วประเทศจะรู้จัก แล้วก็ต่างประเทศก็จะรู้จักดีใจมากค่ะ อย่างน้อยเราก็เป็นคนใต้เนาะแล้วก็เป็นคนไทยที่มาเผยแพร่วัฒนธรรมของจังหวัดนครศรีธรรมราชคือเครื่องถม นะคะ ซึ่งมีหนึ่งเดียวในประเทศไทย เพราะว่าเครื่องถมเป็นทรัพย์สินของจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะเราก็ภูมิใจที่เป็นลูกหลานนครนะคะ
อย่างไรก็ตามกระทรวงพาณิชย์มีนโยบายผลักดันและพัฒนาศักยภาพการผลิตและการค้าสินค้าอัญมณีและเครื่องประดับของประเทศให้เติบโตอย่างยั่งยืน โดยเฉพาะภาคใต้มีความหลากหลายทางด้านทรัพยากรทางธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ ผสมผสานกับวัฒนธรรมทางด้านการใช้ภาษา อาหารการกิน เครื่องประดับและการแต่งกายที่มีความหลากหลายทางด้านเชื้อชาติ ผสมผสานกับอัตลักษณ์ภูมิปัญญาที่มีคุณค่าแสดงถึงมรดกทางวัฒนธรรม ประเพณี และวิถีชีวิตของคนใต้ที่มีมาอย่างยาวนาน บ่งบอกได้ถึงค่านิยมในการแต่งกายทั้งด้านเสื้อผ้าและเครื่องประดับ
นโยบายของกระทรวงพาณิชย์เองก็เป็นการขยายเศรษฐกิจนะครับกระจายเศรษฐกิจกระจายรายได้นะครับจากชุมชนนะครับแล้วก็สู่จังหวัดต่างๆนะครับและที่มาของวันนี้ก็คือเรานำสินค้าจาก สิบเอ็ด จังหวัดของภาคใต้นะครับมาขายที่ภูเก็ตนะครับหลักการก็คือภูเก็ตมีกำลังซื้อที่สูงนะครับมีผู้บริโภคที่พร้อมมีนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวภูเก็ตและพร้อมที่จะจับจ่ายใช้สอยนะครับดังนั้นเนี่ยก็จะเป็นที่สำคัญทางยุทธศาสตร์นะครับที่เราจะกระจายสินค้าของภาคใต้เข้ามาขายที่ภูเก็ตและจากที่เราได้พูดคุยกับผู้ประกอบการก็ผู้ประกอบการขายดีทุกคนครับมีกำลังซื้อของคนภูเก็ตเองนะครับแล้วก็ของทางนักท่องเที่ยวเอง
ทั้งนี้ในส่วนของจังหวัดภูเก็ต ปัจจุบันมีพื้นที่ในการเลี้ยงหอยมุกประมาณ สองร้อยห้าสิบ ไร่ และบริษัทภูเก็ตเพร์ลอินดัสทรีจำกัดเป็นรายแรกและรายเดียวของจังหวัดภูเก็ต ที่ได้รับมาตรฐานตราสัญลักษณ์สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ไทยประจำจังหวัดภูเก็ต หรือ จี ไอ ในฐานะเป็นผู้ผลิตและผู้ประกอบการค้า ทำให้มุกภูเก็ตมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับของนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศ ทีมข่าว เอ็น บี ที ภาคใต้รายงานจากจังหวัดภูเก็ต